เมื่อสิ้นสุดยุคดอกเบี้ยขาขึ้น สินทรัพย์ทางเลือกไหนจะได้รับปัจจัยบวก REIT หรือ ทรัสต์ เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ทางเลือกในการเป็นเจ้าของอสังหาที่ไม่ต้องลงมือลงทุนและบริหารเองโดยตรง REIT ถือเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทน รับกับทิศทางช่วงของอัตราดอกเบี้ยขาลง เพราะผลตอบแทนจาก REIT นั้นไม่ใช่แค่เพียงปันผลค่ะ แต่อาจได้ประโยชน์จากการปรับตัวของราคาหน่วย Trust ที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาราคาซื้อขายหน่วย Trust นั้นยังคงต่ำกว่า NAV หรือว่ามูลค่าที่แท้จริง คำถามก็คือแล้ว REIT กองไหนล่ะที่น่าสนใจในช่วงนี้ ทีน่าพาทุกท่านมารู้จักกับ lhsc กอง REIT กลุ่ม Retail ที่ลงทุนใน Tourist Mall ของศูนย์การค้า Terminal 21 จากกลุ่ม Land and House ที่กำลังจะเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของกันค่ะ ที่ทีน่าอยู่ตรงนี้คือ Terminal 21 pattaya นะคะ ศูนย์การค้าที่เป็นแลนด์มาร์คสำหรับช้อปปิ้งและก็ไลฟ์สไตล์ใจกลางพัทยาเหนือ ที่บริหารงานและพัฒนาขึ้นมาโดยกลุ่ม Land and House ค่ะ โดยเป็นครั้งแรกนะคะที่กอง Trust LHSC นั้นจะระดมเงินทุนเพื่อที่จะมาขยายพอร์ตทรัพย์สินเพิ่มนะคะ ด้วยการเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนค่ะ เพื่อนำเงินที่ได้นั้นมาลงทุนในสิทธิการเช่าของโครงการนี้ โดยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยอัตราการเช่าพื้นที่ของ Terminal 21 แห่งนี้สูงถึง 99% กันเลยทีเดียว จากอัตราการเช่าพื้นที่ที่สูงขนาดนี้เนี่ยนะคะ ก็น่าจะมั่นใจได้ค่ะว่าการเพิ่มทุนของ lhsc ในครั้งนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ของ lhsc ได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูความน่าสนใจของ Terminal 21 pattaya เนี่ยอยากพาทุกคนมารู้จักกับ lhsc กันก่อนค่ะ lhsc หรือ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ LH Shopping Center ปัจจุบันมีทรัพย์สินที่เข้าลงทุนอยู่ 1 โครงการ คือศูนย์การค้า Terminal 21 อโศก ศูนย์การค้า flagship ของกลุ่ม Land and House บนทำเลใจกลางเมือง อโศกสุขุมวิท ศูนย์กลางธุรกิจและการท่องเที่ยวของกรุงเทพ ที่แวดล้อมด้วยโรงแรมระดับ 4-5 ดาว คอนโดมิเนียม สำนักงาน มหาวิทยาลัย และศูนย์ประชุมนานาชาติ และที่ตั้งของโครงการยังเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS อโศก และ MRT สุขุมวิท ซึ่งทำให้ศูนย์การค้า Terminal 21 อโศก สามารถดึงลูกค้าเข้ามาใช้บริการในศูนย์การค้าได้เป็นอย่างดี โดยมีจำนวนผู้ใช้บริการเฉลี่ยสูงถึงกว่า 47,000 คนต่อวัน และมีอัตราการเช่าพื้นที่เฉลี่ยสูงถึง 98% lhsc เป็นกอง REIT ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2557 และมีผลการดำเนินงานที่ดีอย่างสม่ำเสมอ โดยล่าสุดกอง lhsc ได้รับรางวัล Best REIT Performance Award ในปี 2566 จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือกองนี้มีประวัติการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ และมีการเติบโตของเงินปันผลที่จ่ายด้วย โดยที่ผ่านมานะคะมีการจ่ายปันผลจากผลการดำเนินงานทุก 2 เดือน นั่นหมายความว่าใน 1 ปี นักลงทุนที่ลงทุนในกองนี้จะได้รับปันผลถึง 6 ครั้งกันเลยทีเดียว อีกทั้งกอง Trust อยู่ภายใต้การบริหารจัดการโดยผู้จัดการกอง Trust มืออาชีพ อย่างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Land and House จำกัด เรามาดูผลประกอบการครึ่งปีแรกของปี 2567 กันบ้างค่ะ LHSC นั้นมีรายได้จากการลงทุนรวม 696 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิจากการลงทุนรวม 321 ล้านบาท เติบโตขึ้นกว่า 35% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างโดดเด่น และได้รับปัจจัยบวกจากภาพรวมการท่องเที่ยวของไทย รวมถึงการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นโดย LHSC มีการประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกไปแล้วรวม 0.527 บาทต่อหน่วย สิ่งที่ทำให้ผลการดำเนินงานของ lhsc มีความแข็งแกร่งและโดดเด่น แน่นอนค่ะว่ามาจากทรัพย์สินที่ lhsc ลงทุนอยู่ในกลุ่ม Land and House ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย เป็นผู้พัฒนาและบริหารศูนย์การค้า Terminal 21 ด้วยแนวคิดและกลยุทธ์ที่สร้างประสบการณ์แตกต่างในการช้อปปิ้งให้กับผู้เข้ามาใช้บริการผ่านทั้งการออกแบบตกแต่งโดยการนำเอาแลนด์มาร์คของเมืองต่างๆทั่วโลกมาไว้ในศูนย์การค้าโดยไม่ซ้ำกัน ทั้งพื้นที่ส่วนกลางรวมถึงห้องน้ำในแต่ละชั้น และอย่างที่ทีน่ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ได้พาทุกคนบินไกลมาถึงปารีสนะคะแต่ที่นี่เนี่ยคือหอไอเฟลที่อยู่ที่ชั้น G ของศูนย์การค้า Terminal 21 pattaya นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า Terminal 21 pattaya เนี่ยคือท่าอากาศยานแห่งความบันเทิงค่ะที่รวบรวมเอาความว้าวของหลากหลายประเทศทั่วโลกมารวมกันไว้ที่ศูนย์การค้าแห่งนี้อีกหนึ่งกลยุทธ์ magnet ที่สำคัญของ Terminal 21 เนี่ยนะคะก็คือโซนศูนย์อาหารค่ะว่ากันว่าเป็นศูนย์อาหารในตำนานนะคะที่ขึ้นชื่อว่าถูกและดีเนี่ยมีอยู่จริงและที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะเน้นค่ะในการรวมอาหารแนวสตรีทฟู้ดนะคะที่ทั้งขึ้นชื่อและอร่อยและที่สำคัญเนี่ยขายในราคาที่ย่อมเยามากๆนะคะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยนับเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดที่สำคัญค่ะที่สามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการในศูนย์การค้าได้เป็นอย่างดีภายในศูนย์การค้า Terminal 21 เองก็ถือว่าครบครันด้วยร้านค้าหลากหลายทั้งแฟชั่นร้านอาหารโรงภาพยนตร์ซูเปอร์มาร์เก็ตและยังเต็มไปด้วยความสนุกจากงานอีเวนต์และกิจกรรมตลอดปี ศูนย์การค้า Terminal 21 pattaya ยังมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับอีเวนต์ทั้ง indoor และ outdoor อย่างที่เราเห็นกันข้างหลังนี้เนี่ยนะคะนี่คือลานเครื่องบินนะคะที่เคยใช้เป็นสถานที่จัดงานวิ่งมาราธอนระดับโลกอย่างพัทยามาราธอนกันมาแล้วนะคะแอบกระซิบเลยค่ะว่าแค่จัดงานวันเดียวเนี่ยนะคะก็สามารถดึงดูดผู้เข้ามาใช้บริการศูนย์การค้าได้มากกว่า 70,000 คนกันเลยทีเดียว
นอกจากแนวคิดคอนเซปต์ของ Terminal 21 ที่สร้างความสำเร็จให้กับโครงการแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือทำเลของโครงการค่ะ ศูนย์การค้า Terminal 21 พัทยานั้นตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ 3 เส้นทางหลักในเมืองพัทยา อยู่ติดกับวงเวียนปลาโลมาใจกลางเมืองพัทยาเหนือ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติให้ความสนใจ ใกล้กับชายหาดพัทยาเหนือ โรงแรม ร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงมากมายเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และที่สำคัญค่ะ ศูนย์การค้า Terminal 21 พัทยามีที่จอดรถกว่า 2,000 คัน มากที่สุดในพัทยา จึงให้ความสะดวกสบายแก่ผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี และโครงการเองก็มีจำนวนผู้ใช้บริการเฉลี่ยสูงถึงกว่า 37,000 คนต่อวัน ด้วยทำเลศักยภาพและความแตกต่างของ Terminal 21 ทำให้โครงการสามารถตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการทั้งไทยและต่างชาติได้ ก็ต้องบอกนะคะว่าศูนย์การค้า Tourist Mall อย่าง Terminal 21 อโศกและพัทยา ได้รับอานิสงส์การเติบโตตามรายได้ที่ดีของภาคการท่องเที่ยว และการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นไปเต็มๆค่ะ โดยช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยแล้วกว่า 17.5 ล้านคน คิดเป็นการเพิ่มขึ้นประมาณ 35% จากช่วงครึ่งแรกของปี 2566 และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังคาดการณ์นะคะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 2567 จะเดินทางเข้ามามากถึง 36 ล้านคน ในวันที่ 4-8 พฤศจิกายนนี้ lhsc จะเปิดให้จองซื้อหน่วย Trust เพิ่มทุน โดยเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนมูลค่ารวมไม่เกิน 3,190 ล้านบาท เพื่อเข้าลงทุนในสิทธิการเช่าศูนย์การค้าศักยภาพ Terminal 21 พัทยา ด้วยมูลค่าลงทุนในโครงการรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 5,700 ล้านบาท โดยในการเสนอขายครั้งนี้นะคะจะเป็นการเสนอขายต่อผู้ถือหน่วยเดิมที่มีสิทธิ์จองซื้อ และยังเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนทั่วไปที่สนใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกอง lhsc ที่จะสร้างผลตอบแทนคุ้มค่าให้แก่นักลงทุน ซึ่งสามารถจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 4-8 พฤศจิกายน 2567 นี้ ผ่านสาขาและช่องทางออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ โดย lhsc นั้นประมาณการผลตอบแทนจากการเพิ่มทุนเป็น Dividend Yield อยู่ที่ 9.5% ซึ่งถือว่าน่าสนใจสำหรับผู้ถือหน่วยที่มองหาผลตอบแทนจากเงินปันผลค่ะ